สวัสดีครับ ผม Mor Phatt ภูมิครับ หมอภัทรเล่าเรื่องครับ ในช่วงปีที่ผ่านมามีหลายคลิปนะครับที่หมอพูดถึงเรื่องของวิธีการที่จะเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์ ลดเรื่องของการแท้งบุตร แล้วก็ลดโอกาสที่จะมีลูกที่มีโครโมโซมที่ผิดปกตินะครับ วิธีการที่สำคัญเลยเพื่อจะบรรลุวัตถุประสงค์ทั้งสามอย่างก็คือการตรวจพันธุกรรมของตัวอ่อน ก่อนที่เราจะย้ายตัวอ่อนนั้นเข้าไปในโพรงมดลูกในกระบวนการของการทำเด็กหลอดแก้ว ทีนี้มีปัญหาตามมาครับบอกว่าถ้าเกิดได้ตรวจพันธุกรรมของตัวอ่อนไปแล้วเนี่ยปรากฏว่า ตัวอ่อนเนี่ยมีพันธุกรรมที่ผิดปกติหมดเลย จะทำยังไงดี นะครับ จะหยุดก่อนหรือว่าจะไปต่อดี ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ยากนะครับพอๆกับคำถามนี้เลยนะครับ เป็นคำถามที่ยากที่จะตอบเหมือนกัน ผมว่าเรามาลองคุยกันนะครับว่า ข้อมูลเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นคุณ คุณจะหยุดหรือคุณจะไปต่อ นะครับ ผมเล่าอย่างนี้นะครับว่ามนุษย์เราเนี่ยเกิดมาเนี่ยที่จริงเรามีโครโมโซมหรือหน่วยพันธุกรรมเนี่ยจากคุณพ่อและคุณแม่นะครับ หน่วยพันธุกรรมจากพ่อเนี่ยก็คือผ่านมาทางอสุจิ แล้วก็หน่วยพันธุกรรมของแม่เนี่ยก็ผ่านมาทางไข่ พอเอามารวมกันก็กลายเป็นตัวเราที่มีพันธุกรรมครึ่งหนึ่งของคุณพ่อครึ่งหนึ่งของคุณแม่นะครับ ทีนี้ตัวอ่อนก็คือเราตอนที่เรายังอยู่ในท้องคุณแม่ใช่ไหมครับ งั้นก็คือครึ่งหนึ่งก็คือพันธุกรรมมาจากตัวอ่อนมาจากคุณพ่ออีกครึ่งหนึ่งก็มาจากแม่ ทีนี้มันผิดปกติได้ตรงไหนบ้าง ช่วงไหนทำไมถึงผิดปกติ เพราะคุณพ่อคุณแม่เราก็ดูปกติดี มีสามช่วงครับที่มันมีโอกาสที่จะทำให้มีโครโมโซมหรือพันธุกรรมที่ผิดปกติได้ อันที่หนึ่งก็คือในช่วงของการผลิต ไข่และในช่วงของการผลิตอสุจินะครับ คุณแม่คุณพ่ออาจจะแข็งแรงดี แต่ในระหว่างที่มีการผลิตไข่กับอสุจินั้นเนี่ยมีกลไกของการที่จะ ทำให้คุณภาพของอสุจิหรือไข่นั้นมันผิดเพี้ยนไปนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการที่ท่านอายุเพิ่มมากขึ้นนะครับ คุณพ่อฝ่ายชายฝ่ายหญิงอายุเพิ่มมากขึ้น ก็ทำให้กระบวนการในการสร้างไข่อสุจิเนี่ยมันผิดปกติไปนะครับ ก็ทำให้ไข่นั้นก็มีโครโมโซม หรือมีพันธุกรรมที่ผิดปกติได้ หรืออสุจินั้นมีพันธุกรรมที่ผิดปกติได้นะครับ นั่นคือช่วงเวลาที่หนึ่ง อันที่สองคือตอนที่ไข่กับอสุจิเนี่ยมีการปฏิสนธิกันนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการที่อสุจิเข้าไปในไข่เฉยๆ มันจะมีกลไกที่เกิดขึ้นตอนที่อสุจิเข้าไปในไข่ จะต้องมีการรวมกันของพันธุกรรมของผู้ชายและพันธุกรรมของผู้หญิง ขบวนการที่รวมกันอยู่ตรงนั้นเนี่ยต้องอาศัยอะไรหลายๆอย่างรวมทั้งพลังงานในการที่ทำให้การปฏิสนธินั้นเป็นไปได้อย่างถูกต้อง โครโมโซมที่เอามารวมกันหรือพันธุกรรมที่เอามารวมกันนั้นจะต้องมา มาอย่างอย่างถูกส่วนนะครับแล้วก็มีการแบ่งตัวจากหนึ่งเซลล์ไข่ออกมาเป็นสองเซลล์เป็นสี่เซลล์เนี่ยได้อย่างถูกต้องนะครับนั่นก็เป็นช่วงที่สองนะครับ ช่วงที่สามก็คือว่าเมื่อมีการปฏิสนธิเรียบร้อยแล้วนะครับเซลล์เริ่มมีการแบ่งตัวเป็นสองเซลล์เป็นสี่เซลล์เป็นแปดเซลล์นะครับจนกระทั่งเป็นระยะที่เรียกว่า blastocyst ที่จริงในช่วงเวลาตรงนี้เนี่ยในกระบวนการของการแบ่งเซลล์เนี่ยอาจจะมีความผิดเพี้ยนอยู่บ้างก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าตัวอ่อนตัวนั้นเนี่ยมี ลักษณะที่ปกติดีนะครับอยู่ในอะไรต่างๆที่มันดูดีเนี่ยบางเซลล์ที่ผิดปกติจากการแบ่งเซลล์ไปอาจจะเซลล์นั้นเนี่ยจะไม่มีการพัฒนาต่อนะครับจะมีแต่เซลล์ที่ปกติเท่านั้นที่พัฒนาต่อเนื่องได้เพราะฉะนั้นในระหว่างของการพัฒนาของตัวอ่อนเองเนี่ยบางทีมันก็อาจจะเกิดสิ่งผิดปกตินี้ได้นะครับแต่ว่าระบบที่ดีร่างกายที่ดีตัวอ่อนที่แข็งแรงดีเนี่ยเซลล์ที่ผิดปกติจะไม่ได้พัฒนาต่อ แต่ถ้าเกิดว่าเซลล์พวกนั้นมันพัฒนาต่อตัวอ่อนตัวนั้นก็จะมีเซลล์ที่ผิดปกติรวมอยู่ด้วยในตัวของเขา อันนี้ก็เป็นสามขั้นตอนนะครับสามส่วนสามวิธีการที่ทำให้โครโมโซมนั้นผิดปกติไปถ้ามันผิดปกติไปแล้วเนี่ยนะครับมากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวอ่อนจะไม่พัฒนาต่อไปถึงจุดที่สามารถฝังตัวได้หรือพัฒนาไปก็จะมีเรื่องของการแท้งบุตรมีไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตีซะว่ามีไม่เกิน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปนะครับที่คนนั้นจะเกิดขึ้นมาได้นะครับและคนนั้นอาจจะมีโครโมโซมที่ผิดปกติอยู่นิดนึงแต่ยังสามารถเกิดขึ้นมาได้แล้วก็อาจจะเห็นได้จากภายนอกอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นดาวน์ซินโดรมเราเห็นได้จากภายนอกเลยนะครับตรงนี้ก็คือแค่ประมาณไม่ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เกิดขึ้นมาได้และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่มองไม่เห็นจากภายนอกที่จริงอาจจะมีโครโมโซมที่ผิดปกติอยู่นิดหน่อยในนั้นนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้แสดงออกให้เห็นอันนั้นก็เป็นสามารถเกิดขึ้นมาได้เหมือนกันก็มาเป็นคนทั่วๆไปที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรทีนี้ถ้ามันเกิดขึ้นมาแบบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนที่หนึ่งคือตอนที่มีการ ผลิตอสุจิผลิตกับไข่เนี่ยอะไรต่างๆที่เข้ามามีผลได้บ้าง อาหารที่ไม่ดี สารพิษต่างๆยาบางชนิดนะครับเรื่องของเอ่ออาจจะมีเรื่องของ chemotherapy มีเรื่องของ pollution นะครับมีเรื่องของเอ่อการใช้ชีวิตที่ไม่ค่อย เอ่อสุขภาพดีเท่าไหร่พวกนี้ก็อาจจะมีผลต่อกลไกในการที่จะสร้างอสุจิกับไข่ อาจจะยังสร้างได้แต่ คิว ซี ไม่ผ่านนะครับหรือว่าในช่วงเวลาที่มีการปฏิสนธิอสุจิเข้ามาผสมกับไข่อย่างที่หมอเรียนนะครับมันต้องอาศัยพลังงานเลยในการที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วภายในไข่ตรงนั้นนะครับเพื่อให้มีการเข้ามาผสมกันของโครโมโซมฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงและมีการแบ่งเซลล์ออกมาเป็นสองเซลล์เป็นสี่เซลล์พวกนี้ต้องใช้พลังงานทั้งสิ้น ถ้าเกิดว่าเราอายุมากขึ้นนะครับพลังงานพวกนี้มันจะลดน้อยลง ในเซลล์ของร่างกายของเราเนี่ยจะมีหน่วยที่จะสามารถเก็บกักเก็บพลังงานอยู่ เมื่ออายุเราเพิ่มมากขึ้นเนี่ยหน่วยของการกักเก็บพลังงานพวกนี้มันจะทำงานได้ไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นในกระบวนการของการที่มีปฏิสนธิและมีการแยกของเซลล์ต่างๆพวกนี้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะบกพร่องไป ก็จะทำให้มีปัญหาตรงนี้ได้นะครับ หรือในช่วงที่สามที่หมอเล่าให้ฟังว่ามีการแบ่งเซลล์มาแล้ว และเซลล์ตัวที่มันผิดปกติบางทีมันไม่สามารถพัฒนาไปต่อ แต่ถ้าเกิดร่างกายเราไม่แข็งแรงหรือเด็กนั้นไม่แข็งแรงหรือกลไกภายในนั้นไม่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้ในส่วนที่เซลล์ที่มันต้องต้องหยุด และไอ้เซลล์ที่ดีต้องพัฒนาต่อมันเกิดไม่ได้ ก็จะทำให้มีเรื่องของโครโมโซมที่ผิดปกติอยู่ในพันธุกรรมเอ่ออยู่ในตัวอ่อนตัวนั้นได้ ถ้าสาเหตุเป็นแบบนี้หมอก็ต้องถามกลับกันดีกว่าครับ เราควรจะหยุดหรือว่าเราควรจะไปต่อ ถ้าในกรณีที่เรามีตัวอ่อนออกมาแล้วและมันโครโมโซมที่ผิดปกติ ผมคิดว่าเราก็ต้องมาตอบคำถามว่าเราหยุดเพื่ออะไร ถ้าเราจะหยุดเพื่อคิดหาสาเหตุ มาประเมินกันอีกทีครับว่าเอ๊ะตัวอ่อนเราผิดปกติไปเพราะสเปิร์มเราไม่แข็งแรงหรือเปล่าไข่เราไม่แข็งแรงหรือเปล่าเรามีอะไรบางอย่างที่จะเพิ่มหรือทำให้ชีวิตเราดีขึ้นทำให้สเปิร์มเราดีขึ้นทำให้ไข่เราดีขึ้นเราทานอาหารดีไหมถูกส่วนหรือเปล่าเราได้มีเวลาพักผ่อนเพียงพอไหมเราได้ออกกำลังกายบ้างไหมเราได้ใช้ยาเราทานเหล้าเราสูบบุหรี่หรือเราทำอะไรที่มีโอกาสที่จะทำให้กลไกในการสร้างไข่หรือก็อสุจินั้นมันมีผลหรือเปล่าถ้าเราหยุดพักแล้วเราคิดแก้เรื่องพวกนี้ผมว่าการหยุดพักนั้นน่าจะได้ประโยชน์ใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่หยุดพักเราจะไปต่อเลยมันได้ประโยชน์ไหมเออมันจะดีหรือเปล่าผมก็คิดว่าถ้าเหตุผลในการที่โครโมโซมผิดปกตินั้นเกิดจากการที่เราอายุเรามากเราแก้ไขทุกอย่างไปหมดแล้วเนี่ยถ้าเราจะประวิงออกไปมากๆแน่นอนโดยทฤษฎีเลยอายุเราเพิ่มมากขึ้นอย่างที่ผมเรียนนะว่าเรื่องของร่างกายเราเซลล์ต่างๆเราพลังงานในเซลล์ของเรามันลดลงโอกาสที่จะมีปัญหาในการที่จะต่อให้ทำถ้าเราจะหยุดเรื้อไปนานๆเนี่ยโอกาสที่จะมีปัญหาก็ยังเกิดขึ้นได้มากขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องหยุดแล้วเราหาว่าอะไรคือสาเหตุแล้วเพิ่มโอกาสของมันมาโดยการที่เราไปแก้สาเหตุอันนั้นเราอาจจะมองเรื่องของการที่จะไปต่อเพราะว่าเราอาจจะรอไม่ได้ในการที่ถ้าเรารอไปเราอาจจะอายุมากขึ้นเรายิ่งแย่เกินไปเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าคงต้องมองในแต่ละรายนะครับว่าท่านนั้นอายุเท่าไหร่ถ้าท่านนั้นอายุแค่ยี่สิบกว่าสามสิบต้นคงจะต้องมีเวลาหยุดพอสมควรหาสาเหตุกันพอสมควรเลยแต่ถ้าเกิดในท่านนั้นเนี่ยอายุมากพอสมควรแล้วเราอาจจะหยุดไม่ได้นานนะครับและมีอะไรก็ต้องรีบแก้ไปก่อนแต่เราหยุดไม่ได้นานหรือท้ายที่สุดจริงๆซึ่งคงไม่มีใครอยากให้เกิดภาวะแบบนั้นขึ้นนะครับเราอาจจะต้องคิดถึงเรื่องของผู้บริจาคเมื่อถ้าเราทำทุกอย่างแล้วนะครับสเปิร์มก็ยังไม่ดีเหมือนเดิมไข่ก็ยังไม่ดีเหมือนเดิมไม่มีอะไรดีขึ้นเลยจริงๆเรื่องของการที่จะใช้ไข่บริจาคหรืออสุจิบริจาคก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่จะต้องมาปรึกษากันแต่ผมคิดว่าอันนั้นคงเป็นประเด็นที่เอาไว้ท้ายสุดใช่ไหมครับถ้าเราหยุดคิดเราเจอปัญหาเราแก้ปัญหาให้ตรงเวลาอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักว่าเราจะหยุดหรือเราจะไปต่อมันขึ้นอยู่กับว่า ถ้าเราหยุดเราต้องหยุดคิดแล้วแก้ แล้วถ้าจะไปต่อเมื่อไหร่เราจะไปต่อ ไปต่อเลยไหม หรือว่าเราจะพักสักนิดหนึ่ง ผมว่ามองเป็นรายๆไปนะครับ ก็วันนี้คงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ